ซื้ออะไรอีกแล้วนักหนา
ซื้อเสื้อในมีปัญหาอะไรหรือว่าจะไม่ให้กูใส่เสื้อในคะ
โอเคจะซื้อเลยจ้า
จ่ายค่ะแพมชอบใส่เสื้อในยังไงอ่ะถ้าไม่ปิดจุกก็เนี่ยเป็นทรงอย่างนี้พอกูไม่ใส่เสื้อในเดี๋ยวก็ติดเรทอีก
แล้วทำไมไม่ใช้ฝาหนมครกกระจ้าประหยัดกว่าตั้งเยอะ
ก็มึงทำก่อนสิมึงเอากะลามะพร้าวครอบสิ ตอนนี้สวยขึ้นอย่างถ้าสวยขึ้นผัวก็ต้องรักคุณต้องพาฉันไปกินชาบูและก็พาฉันไปคีบตู้ตุ๊กตา
อีกแล้วเหรอยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ไหนมึงบอกว่ากูสวยขึ้นแล้วมึงจะรักกู
หกร้อยกว่าบาทแล้วนะยังไม่ได้อะไรกลับบ้านเหมือนสักอย่างเดียว
นี่ไงหมดไปเก้าร้อยได้เสื้อในมีอะไรไหมแล้วพากูไปกินก่อนด้วยกองทัพเดินด้วยท้องไม่ได้เดินด้วยเท้า
ชาบูหมาล่าไม้ละห้าบาทไม่กินกินหัวละห้าร้อยไป
นั่งรอตรงนี้เลยเดี๋ยวกูกินคนเดียวเดี๋ยวมาเจอกัน
นี่ตัดกระเพาะแล้วแน่เหรอจ๊ะ
แล้วทำไมตัดกระเพาะแล้วกินข้าวไม่ได้หรือไงฉันมาเพื่อกินหมูเป็นถาดๆแล้วไงอะและหลังจากเราซื้อของไปก็ค่อนข้างเยอะนะคะเราก็ได้กระเป๋าหนึ่งใบดีใจไหมสำเพ็งก็มีค่ะ
อืม แล้วนี่ของแท้ปะเนี่ย
อยู่ช็อป Dior ของแท้ไหมคะบอกแล้วว่าซื้อของเอาของแถมพวงกุญแจผ้าดิบข้างในเป็นกระจกค่ะเดี๋ยวอีกสักพักไม่เกินสองอาทิตย์สำเพ็งก๊อป
นี่ไงพาไปแล้วไงก็เล่นสิ
มึงตัวใหญ่กว่ากูอีกอันเล็กๆยังคีบไม่ขึ้นแล้วอันใหญ่ขนาดนี้มึงคิดว่าจะขึ้นเหรอไฮไลท์ว่ายังไงมึงก็ไม่ได้ในครั้งเดียว
เออ
ถ้าได้นะกูยอมเอาลิ้นเลียพื้นเลย แบบหลินมาลีตู้พวกนี้เนี่ยให้ความหวังกูสูงมาก
ดูจอนั่นเล็งด้วยโอ้โห
โอ๊ยตบยังไงก็ไม่เข้า
เอาเร็ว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 ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้
โอ้โหมึงคีบอย่างนี้มึงคงได้อะนะอีแพม ไม่เป็นไรจำไว้นะมึง อยากได้ตัวสีชมพูนี่แหละน้องชมพูหนึ่งสองสาม
เก่งจังเลยเมียจ๋าอู้ไม่ใช่เธอที่ทำไม่ได้นะเนี่ย
กลัวใหม่วันนี้วันอังคารสีชมพูมันต้องเป็นของกูสักอันนึงแหละ ได้ได้นะ
เก่งมากเลยจ้ะเมียจ๋าฝีมือเธอสุดยอดจริงๆ
คีบได้แต่ตู้มัน จบไปค่ะสีชมพูอาจจะไม่ถูกโฉลกเรามาดูสีเหลืองว่าจะถูกโฉลกไหม
เฮ้ยบังกล้องหัวก็โต
มึงมาหยิบให้กู ได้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 
เก่งมาก
กูเลงแม่นนะแต่ตู้
ทำอะไร
ฮะ
เอาไปไหน
ปวดขา
โอ้ยขโมยของ
จะมาหยิบตุ๊กตา อันนี้มันกระต่ายอะไรเนี่ยพอหัวแล้วขาเลยมันพิการใช่ไหมกระเพาะก็ไม่มีนมก็ไม่มีอวัยวะสืบพันธุ์ก็ไม่มีหูใหญ่กว่าหัวมีแต่สมอง แม่นนะ
เอาเก้าอี้ไปคืนเขาด้วยไปไหน
ไปต่อไง ยังไม่หมดสองร้อยเลย
<laughs> อ่ะไป
จะมานั่งเล่นยองๆไม่ได้เราเป็นผู้ลาภมากดีเป็นดาราสาวที่คนกำลังติดตามอยู่เดี๋ยวเผื่อมีปาปารัสซี่ถ่าย
เก่งมากเมียจ๋าตรงเป๊ะโอ้ยขยับหน่อยนึง
เกี่ยวถึงหมูแล้วก็ยังไม่ติด แสดงว่าอีนี่ตัน ติด
ก้อนกลมๆอย่างนี้ยังไงก็ต้องได้
ถ้าไม่ได้ตู้ก็โกงกูอีกแล้วแหละ
<laughs> ไร้ฝีมือสุดๆเลยจะเมียจ๋า
อ่ะอย่าเล่นตู้นี้เพราะที่คีบเล็กกว่าตุ๊กตายังไงมันก็ไม่ได้เอาอีนี่
<laughs> หมาเป็นคางคูมเหรอจ๊ะ
หมาแดกแดกยาพาราค่ะ
หูยเกือบได้
เป็นขนมปังไส้แมว
อ่ะเร็ว
หลบสิกูจะนั่ง
<laughs> เพลงพี่ตั๊กลอยขึ้นมาเลยจ้ะไม่มีฝีมือ
ไม่มีฝีมือ ฝี
ฝีมือ
มือ มีแต่ฝีดาดค่ะ เอาไปคืนก่อน ตุ๊กตาสำหรับ beauty blogger อย่างเราก็ต้องแอนนาเบลเท่านั้น
แอนนาเบลเหรอจ๊ะ
แอนนาเบลหลบลิขสิทธิ์
ฉันนึกว่าไข่ไก่ใส่วิก
<laughs> มันคือแอนนาเบลหลบลิขสิทธิ์
อ่ะเชิญ
โอ้รู้เลยอนาคตเป็นยังไง
<laughs> เล่นตุ๊กตายังไงให้ไม่มีอนาคต
ใช้เงินแก้ปัญหาซื้อค่ะ
<laughs>
ขออีกทีหนึ่ง
เก่งมากผีขยับแล้ว
ฝากความหวังไว้ที่มึงเนี่ยแหละหลอนสุดแล้วไปอยู่กับอีซ่อนกลิ่นเอียนาเบล ได้ เดี๋ยวนะกูสงสัยจังเลยตู้เนี่ยเจ้าของเดียวกับเจ้าของปีโป้เหรอคะ
ทำไมจ๊ะ
น่ะมึงดูสิปีโป้ตั้งอยู่เต็มเลย
<laughs> เออว่ะ
หรือว่ามันคือแท่งหันษา
<laughs> ไม่ใช่หรอกจ้ะ
อ๋อแยก
และทีหลังเนี่ยก็จำไว้ว่าถ้าไม่มีฝีมือก็อย่ามาพิสูจน์ตัวเองที่นี่
เรื่องอย่างนี้กูไม่ค่อยพิสูจน์ตัวเองอะค่ะกูได้ผัวแล้วถือว่ากูพิสูจน์ตัวเองแล้วว่ากูสวยจริงดังนั้นคนไม่สวยพยายามสวยให้เท่า MadamPam นะคะแล้วเราจะมีผัวค่ะการมีผัวเท่ากับสวยถ้าไม่มีผัวแล้วถือว่าสวยก็คือต้องรวยเท่านั้น
<laughs>